สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมลืมคำว่าทูตก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
No, God!
ครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมี rate up นะครับผมแล้วก็กิจกรรมนะครับผมมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนซึ่งกิจกรรมนะครับผมมีทั้งเติมเงินนะครับแล้วก็กิจกรรมของฟรีด้วยนะฮะ ซึ่งกิจกรรมแรกนะครับที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือภูเขานะครับผมกิจกรรมปีนภูเขานะครับผมซึ่งทอยลูกเต๋านะครับก็ถ้าใครไปถึงจุดไหนนะครับก็จะได้ของรางวัลตรงนั้นนะครับที่เราตกไปนะและรางวัลลำดับนะครับผมที่เรายิ่งไปไกลแค่ไหนนะครับก็จะได้ของตรงนี้นะครับซึ่งไปสามารถจุติตัวละครของเราได้ด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับและของรางวัลก็เยอะมากๆพอสมควรนะ และกิจกรรมที่มาใหม่นะครับผมก็คือ raid ตัวละครนั่นนะครับผมหรือว่า rate up ตัวละครนั่นแหละตัวละคร3ตัวนะครับผมที่เป็นสายพิษทั้งหมด3ตัวละครเลยนะฮะก็จะมีปีปีตงนะครับผมแล้วก็ตุกุโปนะครับผมแล้วก็ตัวละครปากกระเป้าของเรานะฮะชื่ออ่านว่าอะไรวะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ3ตัวละครนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวนะครับว่า3ตัวละครนี้เก่งในด้านไหนแล้วก็เก่งยังไงนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า3ตัวละครนี้นะครับเป็นสายพิษทั้งหมดเลยนะฮะแต่อยู่ที่ว่าเราจะเล่นทีมอะไรนะครับผมมาเริ่มกันเลย ซึ่งเริ่มที่ตัวละครแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็คือปิปิตงนะครับผมเป็นตัวละครสาย SSR นะครับที่สำหรับผมนะครับก็สามารถเล่นทีมพิษได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เล่นผ่านด่านได้เหมือนกันนะฮะถ้าใครอยากเล่นแนวผ่านด่านนะครับก็แนะนำว่าเล่นพวก3ตัวละครนี้คือไม่เสียหลายแน่นอนนะครับนอกจากสถานะพิษนะครับแถมเขายังมีนี่ด้วยนะครับผมสถานะมึนงงแล้วก็สถานะ buff โจมตีให้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้เลยข้อดีของปีปิตงนะฮะก็เป็นสายโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับที่ damage พิษรุนแรงมากๆนะ อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมก็คือปลาปากกระเป้านะครับผมของเรานะครับก็เป็นตัวละครที่ผมบอกเลยนะครับว่าติด top เซิร์ฟจีนนะครับผมเพราะว่าตัวละครนะครับผมมันโกงมากๆนะข้อดีของเขาคือการปล่อยพิษนะครับผมและข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาสามารถแก้ทางทีมพิษได้ด้วยนะฮะโดย skill ที่6ของเขานะครับเห็นปะลดเปอร์เซ็นต์ damage ที่ถูกพิษนะครับผมของตัวเองนะครับผมจะทำให้โดนพิษเบาลงนะครับผมเนี่ยคือข้อดีนะครับเพราะว่าในอนาคตนะครับก็จะมีคนเล่นปีปีตงหรือว่าจะเป็นตูกูโปเยอะนะครับผมก็ทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับมาแก้ทางได้นะฮะและข้อดีอย่างนึงคือตอนที่เขาจะตายนะครับก็จะระเบิดตัวเองนะครับคือเขาจะทำ damage ไปด้วยนะครับผมก่อนที่เขาจะตายนะทำให้เขาดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เลยนะฮะก็เป็นตัวละครที่แนะนำว่าอยากถ้าจัดนะครับก็คุ้มค่ามากๆเลยนะ และตัวละครนะครับผมตูกูโปนะครับผมก็เป็นตัวละครที่สายนาคีนะครับผมสายพิษนะครับผมหรือว่างูยักษ์ของเรานะฮะซึ่งผมบอกไว้เลยว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นสายควบคุมที่แจกพิษแบบว่าทุกตัวละครเหมือนกันนะฮะและแจกพิษได้ทั่วถึงกว่าทุกตัวนะครับที่พูดมา2ตัวละครที่ผ่านมานะและข้อดีของตัวละครตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยครับผมก็คือตัวละครที่ติดพิษนะครับจะตีเบาลงนะครับผมแปลว่าถ้าตัวละครฝ่ายตรงข้ามครับติดพิษก็จะทำให้ทำ damage ใส่เราเบานั่นเองนะฮะแถมตัวละครของเขานะครับก็ยังมีสถานะในการฮิวเลือดให้กับเพื่อนด้วยนะครับผมเมื่อเพื่อนไปตีตัวติดพิษอยู่นะฮะและแถมเขานะครับก็มีสถานะอัมพาตด้วยนะครับผมให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับนี่คือข้อดีของเขามากๆนะฮะ ซึ่ง 3 ตัวละครนี้ที่ผมพูดจบมาแล้วเนี่ยควรสุ่มดีไหมเนี่ยสำหรับผมนะครับก็เป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าเป็น meta ที่ในอนาคตจะเล่นได้ยาวๆเลยนะฮะสำหรับทีมผ่านด่านหรือว่าจะเป็นการตีบอสนะครับก็ให้นำเลยครับปลากระเป้านี่ก็เป็นตัวละครที่ดีอีกตัวละครหนึ่งแต่ถ้าใครไม่อยากเล่นทีมพิษนะครับผมหรือว่าไม่ชอบเล่นการตีหมู่อะไรก็สามารถผ่านได้นะครับผมเก็บไว้รอแม่ถังซานก็ได้นะก็แล้วแต่คนเลยนะครับว่าอยากจะได้ทีมพิษหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมบอกเลยนะครับว่าทีมพิษนะตอนนี้นะครับน่าจะเล่นผ่านด่านได้ง่ายมากๆนะครับผมสำหรับส่วนตัวของผมเลย และไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเราสุ่มไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับ พอหมดกิจกรรม rate up นะครับผมกิจกรรมหน้าอาจจะมี rate up ของตัวละครนั้นมานะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะมา rerun ให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ ถ้าถามว่าผมจะสุ่มไหมนะครับผมอาจจะสุ่มแน่นอนนะฮะแต่อยู่ที่ว่าจะทำคลิปหรือเปล่าหรือว่าจะสุ่มใน stream นะครับเพราะว่า raid ที่แล้วผมก็สุ่มใน stream ไปหลายใบมากๆนะฮะก็ได้มาเยอะมากๆเหมือนกัน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ดีมากๆอีกตู้หนึ่งนะครับเป็นตู้สายพิษนะฮะแต่ถ้าคนใจไม่รักนะครับผมครับผมก็ข้ามได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาก็ได้นะแต่ส่วนตัวนะครับก็ติด3ตัวละครนี้นะครับผมติด meta ในเซิร์ฟนอกหมดเลยนะครับทุกตัวละครนะเพราะว่าเป็นทีมสายแจก buff นะครับผมตัวละครที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดน่าจะเป็นในตู้ raid นี้คือปลาปากกระเป้าของเรานะครับ ลองมาก็น่าจะเป็นตัวนี่เลยครับผมปิ๊ปปี้ตงนะครับผมแล้วก็ตุกูโปนะครับผมจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ3ตัวละครนะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็มาสุ่มกันแล้วผมแล้วเจอกัน EP หน้านะครับผมหรือว่าคลิปหน้าแหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่าเซ